สวัสดีครับวันนี้นะครับ คลินิกห้องน้ำนะฮะจะพามาดูระบบ flush ของชักโครกนะชักโครกเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะจากแบรนด์โตโต้นะฮะระบบ flush เป็น syphon jet นะแล้วก็ใช้น้ำในการ flush สี่จุดแปด ลิตรต่อครั้งนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าระบบ flush syphon jet รุ่นนี้จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ กดแล้วปล่อยนะใช้น้ำ สี่จุดแปด ลิตรนะครับ นี่เห็นไหมฮะโอเค ระบบการทำงานจะมีอยู่สองส่วนนะฮะก็คือส่วนแรกนะฮะน้ำนะฮะเราเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งออกจากรูริมริมโถตัวนี้หนึ่งรู แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งรูนะฮะวิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งมาวนขอบโถแล้วก็อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกจากรูเจ็ตตรงนี้นะเพื่อที่จะกระแทกสิ่งปฏิกูลนะฮะโอเคก็สรุปคือระบบ syphon jet รุ่นนี้ถือว่า ดีมากนะฮะก็คือเร็วแรงนะฮะเสียงอาจจะไม่ค่อยเงียบเท่า